จังเลย สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง ฮัลโหล
ถามเลย
<laughs>
โอ้ยไป
ยีน่าบูดลายวันนี้น้ำยิ้ม <laughs> ไปเกี่ยวข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไปเฮ้อบ่แม่นเกี่ยวเด้อเนาะมื้อนี้ไปตัดข้าว ไปตัดข้าวน้องเติ้ลจ้าทุกคน เอาเสื้อเจ้าคือขาดเฮ้ย
มันหาแต่แต่ไปรอดโหคุณ
ไปหลอดโหในเสื้อ
เฮ็ด
อื
หลังมันหาจนเวิร์ดแล้วครับแค่
ม กระปุกกระโป้งอยู่ เสื้อเพิ่นน่ะขาดเลย
ตัวไม่คอยยังมีเห็นมันมีสิเลย
อ้าวเหรอฉันยังยังไม่ได้ให้เธอเหรอ
เธออยู่มันเนียน
สั่นออกดีๆกระบุดนะ เออสั่นออกดีๆ จะว่านั่งคกมกอยู่นะหั่นบ่จัก
คอยไม่ได้ยานดอกตัวมันนางขโมกนั่น
ไหลรวยๆออกเลยซะ โอ้มีแต่ขี้ดินเขาบ่เอาของข้อย
บอกมันง่ายกินมันรู้
อืมอันนี้เสือเกี่ยวเขานะ
สิมายุ่งหยังกับค่อยบ่หือ
<laughs> ก็ใช้ได้เสือ
ง่อยค่อยนุ้งจนเมื่อยตะนุ้งเร็ว
แม่นบ่ อย่าน่าบูดหลาย <laughs> กระเป๋าเงินข้อยเลยนั่นนะ
เงินค่อยเออเงินห้าร้อยขายปลาใส่ขาค่อย
<laughs> ขโมย นั่น
นี่
นั่น
ค่อยอันนี้
คืนข้อย พี่น้องบ่ดำราคาป่า
เงินขายเป็ดสองพันฝ่ายเจ้าใส่คนเดียวจนเบิดเจ้าจะมาเว้า
<laughs> ในใจ เธอบ่ได้มีหลักฐาน
ไม่ได้ใส่จากดี
เธอบ่ได้มีหลักฐานนำเธออย่ามาเว้า
เออ
<laughs>
เงินเดือนฉันห้าร้อยนั่นน่ะไม่ใช่เงินเดือนเงินเดือน
เงินเดือนอะไร เธอยังไม่ให้โบนัสฉันเลยนะ
เงินขายเป็ดฉันไม่ได้จากร้อยเธอไปกินจนหมด
บ้าหกร้อยลงมานะข้อยก็ให้เจ้าเลยดี
ไม่ใช่ได้
เอาเอาให้เลยดี
เอา ในใส่หกร้อยเอา
เออห้าร้อย
ในใส่เอาในเชิญมีเอาเอา
เอาข้อยให้เจ้าเลยดิ
หือยังมันหลายบาเด้อ
โอ้ เวลาอย่าห่างพี่น้องเอ้ยไปเกี่ยวข้าวน้องเติ้ล ข้าวเฮากับเรื่องละบ่ทันเกี่ยวมัน พอดีกระเทิน คันคือว่าสุก ผัดไปบีบเบิ่งมากมันปะคือยังบ่ทันสุกปานใดเฮ้ย จะบีบเบิ่งอยู่
ก็มีหาบีบคอยเบิ่งคอยเกลียวโลด
เดี๋ยวไปพี่น้องเอ้ย เออ ออกหน้าแล้วพี่น้อง
ปากปลาแห้งกับ
อ๋อทางออกหน้าก็ได้ นี่แหละพี่น้องเอ้ย หลายคนเพิ่นมากมากเพิ่นว่า สองข้างทาง เป็นห้องลงมานี่แหละพี่น้อง แต่ว่าแม่ใหญ่มื้อนี้บ่ได้ย่างนำหลังแม่ใหญ่เด้อพี่น้อง แม่ใหญ่เพิ่นย่าง เราขี่รถจ้ะ ห้วยบุตตา นี่ น้ำซึมลงมาแต่หนอง โอ้ยา เออ มันพออยู่แล้ว ก็งามเฮ้ย หน้าดินดาบ หน้าดินเหนียว อ่า บ่าวจิ๋วพี่น้อง บ่าวจิ๋ว ไผ เป็นบ่าวยัน บ่าวยันนอนนา ไปจับ ไปจับ เต้ย กูจับไก่นี่กู เอ้า <laughs>
แต่ว่าแม่นหักถามเขาอยู่ใดเขามาเปื่อย
นั่นหองหองเขามาอันกินยังไม่แล้วอยู่ กำลังสิเฮ็ดจำป่า คันมะกอก
ปากก็คายแล้วคายแล้วก็มากิน
<laughs> ทั้งขายทั้งกินบ่
คุก เนาะ ทั้งขายทั้งกินนะครับคุกคุก คัดมันเป็นแต่แซ่บนะเฮ้ย
เองก็จะเห็น ท่านไหน
บ่
เองก็ยะ
ยันกลางมัน
ปากอันนี้เด้งานก้างเด้
นี่ ตัวใหญ่ยังยังกลางเลย
คันส้ม
พอพอบ่เริ่มเริ่มแขนแล้ว
พอบอกเฮ้ย
เอาลงบ่หัวนี่ ลง
อืมน้ำเจ้าคือน้อยแท้
ตักน้ำเอาน้ำเลยกับหัว
นี่เฮ้ยเอาน้ำส้มอันนี้ใส่ตุ๊บตุ๊บ
อืม
มันก็บอกไปแก้ว
เอาละบ่เอาบ่
ว่าเหลือมันก็เปื่อย เอาน้ำโลเอามาเฮ้ยสวยนะนะ
หึ
อันไหน
เอาน้ำส้มนี่แหละลงหมอนะบ่ใส่บ่เฮ้ย
เออน้ำซุป
ใส่โลดน้ำส้มมาใส่โลด
เอามาถ้วยนะคือปั้นใส่ ปั้นขาไว้
เฮ็ดแห้งไว้
อันเท่าล่างมาแล้ว
<laughs>
อันนั้นเฮ็ดหยังต้มเหรอ
ลงหัวมัน
ต้มหัว
แล้วต้มเจ้าปรุงยังแน่เลย
อันใดใส่
มันบ่ทันได้ปลูก ก็ใส่แต่ใบหัวตีไข่ใบมะกรูด
ไหนเฮ้ยหอมเนี่ยไว้ทำไมคือมันไม่ซอย
ซอยไหม หอมเองก็ไปเอาน้ำลุงหยก
ป้าคืองามแท้
แล้วปลูกเป็น
นี่แหละ นี่แหละ
หอม บัวเลยบัวเลยยังบัวธรรมดา
ผู้
บัวเนาะ
มะขามเราแห้งละ
เอาโล
นี่
เอา
เอาเฮ้ย
โอ้ยคุยอันปลาแดกปลาน้อยเนาะปลาแดกปลาซิวอะนะ
ปรุง
เดี๋ยวไปหาซื้อมาใส่มะขามผู้ได้เนี่ยนะ
ความปูอึ้ง
คักอีหลี
เออ เฮ้ยแท้นะห้าวน่ะซอยละขั้นลงไปใส่น้ำกันนี่
เห็ดจ้ำเห็ด
เอากระหอมน่ะดิ
เอามาลงทำแม่มาคัน
โรยโรย เอาลงบ่ใช้ในน้ำส้มนะเอาลงแล้ว
อือข้อยแบบ
เออลงเลยอย่าพาใส่ลายเด้อน้ำส่งก็ลงเลยยันมันส่งโคตรเด้อ
เอาใส่จานนี้เนาะ
อืม
ครัวมินิมอลสตูพี่น้องเลย
<laughs>
แล้ว
เออ
ไปมาแต่ข่าวข่าวสิไปเพศนี่สิไปงูดว่ะ
แล้วจังล่างบ่
อะไร
อยากล่างนะล่างอันสร้างกระตุ้นนะ
หมดแล้วสิเฮ็ดต่อ
เฮ็ดต่อแม่นบ่เออเอาข้าวล่างจ้ะ
จะสิเฮ็ดไว้เลยบ่
อืมเฮ็ดไว้ยันมันยันมันอันเน่าแล้วเว้ยซอยไว้ทุกคนสิซอยไว้กินข้าวแล้วก็
ใส่หมักหนึ่งเนาะ
บ่ลงเลยได้ขอรอนึงได้
อ้าวหมอ
แม่นบ่
ใช่แล้วหวามใส่ลงไปแล้ว
เจ้าบ่ทันปรุงยังแม่นบ่
บ่แล้วเหอะจะเป็นคนปรุง
ปรุงแล้วนะเด้นะของข่อยนะขอยเอามาอยู่ตุ๊กเครื่องของข่อยในกระต้านั้น
อ๋อแซ่บเบิดเฮ้ย
เอาลายเถอะบ่เฮ้ย
แซ่บเบิด
แซ่บเบิดเฮ้ยนี่อันนี้อันนี้มันก็แซ่บเบิด
พ่อบ่เฮ้ย เฮ้ยบ่ได้ซอยเลยได้
นี่ก็สิแม่น ซอยยังดีขี้น้อยๆนึง
ขี้บ่ได้เนี่ยอันนั้น
พอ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 
ขี้ว่าซั่น
อุ้ยนี่
พอเฮ้ยพอมันจิคมโพด
มันบ่ได้ล่ะ
โอ้ยสิเกาะยังน้อยกระดอกกระดีอ่ะ
พอแล้ว
อีกสิเอาอันนี้มานี่
เอามาน้ำมาลวกเฮ้ยเออเอาน้ำเลยแล้วมันจัง
เอาเราอันนี้ได้
อืม
ฮ้อน
ลวกว่าซั่น
ลวกแล้วก็เอาขึ้นไปข้างคุณดังโต๊ะรถ
โอ้ ตอบตอบด้วย
พอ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 เอาขึ้นข้างมานี่
โอ้โห ใส่หน่อยไม่เฮ้ยแบบมาหูนะเฮ้ยเอามายุบโมใส่ โอ้ที่ไทยตัวได้ใส่เฮ้ย
ใส่แล้วใส่เบิดแล้วพอแล้ว
ใช่แล้ว
ในหันอ่ะ
เออในนี่ยัง
หม้อน้อย
นี่นี่กับน้ำอันนั้นอยู่เด้
น้ำอยู่แต่กระยามันขาวใช่เลยลายเครื่องเทศนั่น เนี่ยผักหอมนะพ่อบอกเฮ้ยซ้ำนี่นะ
พอแล้วใส่แจ่วซื่อ
บอกให้โหใส่นี่น้ำ
เฮ็ดสองถ้วยเนาะ
อืม
มันแบ่งแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดชุกให้เองเลยนะเฮ้ย
เออไผสิกินดิบเองก็กินชุกคือกัน
อ้าวใส่กระตุก
ตอนเพลเฮ็ดก้อยเอาบ่
บอกหูคือกัน
เออมีแต่จ้ำแล้วก็เอาก็ได้ตอนเพลนเพราะว่าตอนนี้ก็จ้ำแล้ว
ซอยปอง ตอนเพลง
เอาอันนี้บ่แม่นใส่ป้อมบ่
อืมจ้ำนี่ได้ในแล้วในเฮ็ดซอยแจ้แล้วก็พักห่อแล้วไป
อืม ตัวชีลวกนะเอาลายอยู่เฮ้ย
บ่ใส่ปลาแดกบ่
ใช่เนี่ยแล้วเฮ้ย
เนาะ นี่นี่ปลาแดกขวดนี่
นี่ประแดกขวดนี่
เอาห้องข่อยนี่ เออเอาไปได้ก็ไปเอาแต่ห้องเพิ่นนี่ในกระต้านี่
มันสิพอเปลืองปานใดวะ
เฮ้ยพอบ่เอื้อเลี้ยตัวชุกนะ
มันแล้วก็เบิด
เฮ้ย
พอบ่
อีเคย
อ่ะ
อยู่ว่าคือมีเต้ากับเองนี่ตะตุกดิ
กระตุกเบาน้ำ
คนกินแล้วนะ
อืม
เออ โอ้เจ้ามาอีหยังเฮ็ดกินนี่
บ่ บ่ทันมาได
เอามันคือหัดแท้
โอ้ยไอจิ้วขอยกระตัดคลิป แล้วก็ก็ขึ้นมาเฮ็ดกินนี่ขอยก็เก็บผักเก็บหญ้านั่นเด้
เจ้าอยากเทศหยัง ยันมันบอกว่า
อืมยันบ่มา
โอ้จักมันไปแซ่บแล้วแต่สิบ่มา
ต้มคนนี้แล้วสิบ่ได้กินจักเทื่อ
เข่ามันมันก็เอามาคือกันน่ะแหละเฮ้ยยันเข่าบ่พอกินบ่คันกินเบิดก่อยสิเมื่อมาไหม
หนึ่งมาอยู
มาบ่ในนี่กะ
่
นี่เขาเขากันนะ
มีแต่กะติกเฮาบ่มีทางน้ำแข็งนะ ตัวเอากระสอบน้ำแข็งมาบ่
โฆษณาก่อนก็ได้บ่าวน้ำ
แข็ง
เขาก็เฮ็ดเป็นธงหน่อยเอาเปาะเอาเปาะเป็นสอบพุ
ปรุงแจ่ว
สอบกับบ่จักบ่อนไว้คือกัน
กล้องอันนี้ฮะมันตั้ง บ่ฟอนั้นเอดะ
ไม่เป็นหยัง
มันบ่ขี้โตมันโสดโพด <laughs>
น่ะอันนั้นได้กันนั่นน่ะเลย
ดำก็คือดำ
เออดำก็คือดำเลยกล้องอันนี้นะ
เห็นแบบ
ถ้าเป็น Oppo Oppo เออมันขี้โตให้ใน Oppo นะ
ความจริงเกินเลย
กลัวมาแล้วก็ไมโครน
อืม
ใช้ลายแสบลายพอบอตุก
เดี๋ยวแล้วพอ
ปาด
อย่ามาปาดน้ำ
ก็เฮ็ดให้กว่าหัน
ใส่น้ำปลาบอก
มาใส่ประเดี๋ยวให้พังเบิ่งก่อน
ใส่ลายเลยน้ำปลาที่คิดอ่ะ
อืมเขาคือบตักออกไว้หน่อยนะ เอาแบบนี้แล้วเนาะ
คือดำใช่ไหม
อืม
ดำต้องแข็งนะ
โอ้ยมาพริกนางนี่กระดำนางขัวนั่น ชี้จับ
กินอิ่มเลยสิโฮม
ก็ยังกระเพาะคืน จางอยู่เนาะ
บอกแล้วจะต้องใส่น้ำปลา
ขมขม
ใช่ไหมแต่ว่าไม่
แสบปันยัง ไปป่าบอก
อืม
เอาลงเลยได้หัวคนนี้ คมแบบบ่เมื่อยยังเลยแม่
อืมคมแบบอือหือ ใส่ก่อนเลย จางเผ็ดเค็มเพ้อ
ยืมแม่กันโลดนะสิเอาน้ำแข็งมาไว้
ชง
กระเป๋าอยู่ใส่ รุ่มบอก กระเป๋าเองนะ กุญแจอยู่ในกระเป๋าดำ
อืมมันคมมากเลย
เห็น
ใส่เลย
อันนี้ประตู
เอาว่าแซ่บแล้วก็แซ่บเลย
มาคิดได้อีกบ่
เอาอีกเพจนะ
อืมบ่อยากเผ็ด
เนาะสตุกสั่ง อยากไป เนาะพี่ ข้าวขวดเด้อเฮ้ยเอาอีกบ่มันจะคิดขวด
พอแล้วครอบครัวนะ
ขุ่นแล้ว
คุณแล้ว หันกับมันอืดพอแห้งแล้วนะ
อืม จนบ่มีน้ำแล้ว
ขมแบบ เอาเฮ้ย
ใส่อีกบ่น้ำ
บ่พอแล้ว อืม อืม
โอเคขึ้นมาบ่
ไทยกว่าเก้า
เขาก็บอกแล้ว
ขมเมื่อวันเราไปกินกับมันก็โอเคดอก
อืมอืมใช้ขึ้นมาอยู่บ่
อืม มัน มันมาใส่เจอันนี้เนาะ โอ้ยหอมบ่ใส่ ตลอด ใส่บดบ่
โอ้ย ไปใส่ต้มเออต้มบ่ทันดอก
เย้นี่ ซอยลงรถตุ๊ ต้มนะ
โอ้ก็จะก็จะเอาเบิดละมันตอนยังตอนเพศนี่หั่นเด้
เนาะยังบอกคือบ่มี ลืม เขาคือหอมเขาคืองามแต่ว่า
หอมเลย ก็งามแล้ว
เฮาก็เลยคือกัดในเฮือนน่ะบ่เห็นสิงามเด้
เอาเจ้าแน่มาให้เฮาแน่
เนาะ
แบ่งเขาตักใส่ของเฮา
เจนาวมาแล้ว
ได้ถุงหยังมานะ
เอาจักถ้วยเอ้ย
เอามาขามปอก
ได้แล้วนี่
สอง
อืม
นี่
สบายดีพี่น้อง
เจนาวน่ะออกเครื่องตัดเข่าอีกแล้ว
มันบ่คู่กัน
ดาวให้น้อง
เฮาว่าเขาแดงๆนะ
โอ้ยมึงอยากได้มึงก็บอกพี่มึงกว่า
เขาแดงๆนะบ่แม่นเขาเจ้า
มองเพิ่นน่ะสามเครื่องพู
ใช่
ในนานะ
ตัวใด
แดงตัวแดงๆนะของไผ
เขาหาอ้อยตัดแล้วเออที่เมื่อมัดอยู่ตอนบ่ายนี่
อ๋อเราตัดแล้วเด้
เฮาว่าปัน
เฮ้ยคือเฮ็ดขุ่นเธอเฮ้ย
ข่าวปานนั้นแล้วคือบ่เกี่ยวอะ
โอ้เขาอันเอื้อยยังอันนั้นอยู่
ตัว
เลขสอง
ซ้ำเดียว
เขียวๆน่ะบ่
บ่เลขสาม แก้วเนี่ยสามแล้วเนาะ
ห้องเองนี่
เดี๋ยวเอาไว้กินช่วยเจ้า
ห้องเองนะว่าให้เขาบ่เอื้อเกี่ยวก่อน
อืม
เกี่ยวอยู่นาอยู่ในเฮือนน่ะเด้มันสุกแล้ว
ในเฮือนนั่น
จ้าอยู่มื้อนั้นละมื้อนี้อยู่
อยากอยู่อยากพ้นผัดว่าแต่แต่ว่าอยู่
มันบ่มีนะ
อยู่นะน่ะวันที่สิบเก้า
มันข้าวไปที่ซื่อนี่แหละนะเฮ้ย
คนมาแต่ใช้ยามนี้เนาะ
บ้า
ถ้าเบิ่งมื้ออื่นแล้วคันว่ามือมันนั่น
มีมันก็บ่แห้งดอก
นี่ก็ค่อยๆมา
อลีบ่เฮ้ยเขาคือว่าแห้งอยู่ซะ
เฮ้ยลวกอยู่เฮ้ย
พี่ได้ไปสิลวก
เดี๋ยวสิ
เครื่องบ่
อืมทิ่มแล้วได้ขี้นี่
อืมทิ่มโลด
สุกแล้วบ่จ้าต้มตัวนะ
เฮ็ดป่าเฮ็ดอยู่ท้องเที่ยงผักอะไรนี่
อืม
เออ
เบิกกันเนาะ พี่น้องกินข้าวเช้าแล้วเลยที่ลงไปตัดกันแต่ว่าเสือบอจิ้วน่ะเลี้ยวเห็นอยู่อันกลางทุ่งนะไม่แง่ว่าโอ้กูแสบตาดี
แสบตา
<laughs> เลี้ยวเห็นเราคือว่าเหลือมมาบๆอยู่ป้าดเถอะว่ะ
เดี๋ยวซอยเบิดระบอยป่านะ
ยังยังซอยพอแต่ได้กินตอนนี้
ยัง
ใครมา
สีซอยต่อ
ไอ้อ้วน กินข้าวแล้วก็ลงตัดข้าวพี่น้องเอ้ย เอาล่ะเบิดสุขุสุคนคลิปนี้ก็สิเขาเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ก่อนละกันเบิดสุขุสุคน
ชื่อบ่ จะชื่ออยู่ เออชื่อให้หัวมัน
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อทุกคนมื้อนี้ก็ตัดข้าวเนาะพี่น้องมื้อนี้หลายเครื่องอยู่เด้อเดี๋ยวจะให้บ่นำเป็นตา
เอาว่าเลย
พิมพ์ไปชื่ออีกแล้วเครื่องตัด
กล้อง เนาะพี่น้องไปแล้วสบายดี
สบายดีเด้อ
ไปแล้วนะบ๊ายบายบ่จิ๋วทุจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ก็คือให้นางบอก
อืม
ก็ค่อย